เอาเอาฐานใหญ่ๆหน่อยฐานใหญ่ๆหน่อย
อย่าล้มใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันล้มเอาฐานใหญ่ๆหน่อยแม่งมองไปมองมาแม่งเหมือนไส้กระสือว่ะ โหราดให้มันเยอะๆหน่อยดิโอ้โห
น้ำมันหมด
ราด โอ้ทำไมมันร้อนจังวะ
น่าดิแย่งกันร้อนเลยแย่งกันร้อนเลยไม่ร้อนเลย
ได้เอาเดี๋ยวดึงได้เอาดึงได้วะ
ยิงไม่ได้นะถ้ามันแข็งแล้วอ่ะ
เหรอ
ที่ทำดูเขาอ่ะ
เอาลองก่อนลองก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาจู่กับพวกเราแล้วพีพีตัวป่วนนะครับ
พีพีตัวป่วนนะครับผม
เห็นหลายช่องเขาทำกันแล้ว
ได้
มาม่าลอยฟ้าเออแต่วันนี้ของเรา
มาม่าลอยฟ้าเอ้ แม่นัดครับ
จะทดลองทำให้สูงสูงที่สุด
เรา มา มาม่ากินเน็ตเวิลด์
เราจะทำให้มันสูงแบบสูงมากๆอ่ะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะออกไปดาวอังคารก็ได้นะจะออกไปดาวอังคารก็ได้นะ
ใช่
<laughs> ทำไมไม่แข็งเนี่ยอ้ำ
น้ำมันยังไม่ร้อนไง
เอาเอานี้ก่อนเอาฐานก่อนเดี๋ยว
ฮะฮะถ่านเอาไว้อย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวผมอ่ะจะทำฐานมันก่อนนะทุกคน
ครับ
ให้ฐานมันมั่นคงก่อนแล้วผมอ่ะจะต่อให้มันสูงแบบนู้นอ่ะ ฐานนู้นครับ
เสา
คุณเห็นเสาได้ไหมเราจะต่อให้มันสูงขนาดนั้นเลยนี่เรามี วัตถุดิบรอไว้แล้ว
ใช่แต่เราจะใช้หมดหรือเปล่า
เรามา เออ แล้วมาคอยดูว่า
ครับ
มันจะสูงเท่าไหร่
สักกี่เมตรเด
หมด
เท่าไททันเลยนะ
เออพ่อว่าหมดหม้อเนี่ยน่าจะประมาณหลังคาบ้านเรา
น่าจะประมาณหลังคาบ้านเรา
ได้ไหม
แล้วเราจะปีนขึ้นไปต่อยังไง
เออเอากระไดมา
เอาลงทุนเลยใช่ไหมครับคลิปนี้
เออคลิปนี้เราแบบจัดเต็ม
เลือดตกยางออกแล้วก็ไม่เลิกใช่ไหม
อ้าว
เลือดตกยางออกแล้วก็ไม่เลิกใช่ไหม
เริ่มแล้ว
เฮ้ยเริ่มแต่เริ่มแล้วอะ
ใช่ผมก็เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแล้วทุกคน
ครับผมก็เริ่มเหมือนกันเริ่มแล้วครับ
เริ่มเมื่อยแล้วกูอะ
พ่อไม่ตบมุกอ่ะ
อะไร
อ้ำอ้ำบอกว่าอ้ำเริ่มแล้วอ้ำพูดประมาณสี่รอบ
เดี๋ยวตบแม่งเลยอ้าว
เอาพูดมาสี่รอบ
เองก็เนี่ยถ้าพ่อไม่รู้เองก็ทักดิทักแบบพ่อทักเองอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ มันก็ทำ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เหรอมันเป็นมาม่า
เออมันก็แข็งช้าเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันจะแข็งไวนะทุกคนดูดิ
ใช่ ขนาดน้ำมันร้อนแล้วเนี่ย
เออ
ไหนลองจิ้ม
โอ้โหลองเองลองเหอะ
แต่ฐานเราน่าจะมั่นคงอยู่
ใช่
ลากไฟมันเยอะ
ลากไฟมันเยอะ
<laughs>
ผมว่ามันยังไม่ร้อนแบบนั่นมากกว่าแน่ดูดิน้ำมันผมตักมา
นะ เออ
ไม่เชื่อคุณลองแตะดูดิ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ร้อนแบบ
นี่ไงฝั่งเนี้ยมันเดือดปุ๊บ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 เลยเนี่ย
มันอาจจะเพราะว่าเราอ่ะ เราไฟอ๋อไฟมันปิวไว้ฝั่งนู้นเยอะไง
เออไฟมันปิวเองนั่งบังลมไม่ดิเองนั่งฝั่งนี้ดิบังลมไว้เอออย่าให้ลมมันเข้าดิ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ผมว่ามันร้อนแล้วนะแน่ปะมันเริ่มฟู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 
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขาเราเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเอาใหม่อะ
วันนี้ก่อน
จะสำเร็จไหมครับวันนี้
สำเร็จดิหยอกลอยแล้วหนึ่งอันเนี่ย
ก็ถือไว้มันก็ลอย
เดี๋ยว ไปดูตอนมันแบบว่าสูงๆเลยดีกว่าน้อง เดี๋ยวตอนนี้ผมขอทำแป๊บนึงก่อนตอน
ตอนนี้เราก็ความสูงได้ประมาณสามช้อนส้อมสามช้อนส้อม <laughs> ตั้งนานนะ เพราะมันกินเวลามากใช่ไหมครับ
โหทุกคน มันใช้เวลามากนะครับ มันไม่ได้แบบทำแป๊บเดียวแล้วมันแข็งนะ
ใช่ และเป็นงานละเอียดเนาะ
ใช่ มันเหมือนการทำศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณคิดดูอะในหม้อเนี่ยเส้นตั้งกี่โลเนี่ย แล้วแล้วผมจะเสร็จกันตอนไหนเนี่ย
คือเอาออกไม่ได้โดยช้อนส้อม
ใช่ แล้วผมก็ไม่มีช้อนที่บ้านกินข้าวกันแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
ก็คือเราจบแมตช์นี้เราก็ต้องไปล้างแล้วครับ
เดี๋ยวไปรอชมอีก ผมว่าแล้วเส้นมาม่าผมหายไปไหน
ครับหายไปไหนครับ
มี
มีมือปีศาจ
มีคน แอบเอาอุ๊ยแอบเอาเส้นมาม่าผมไปให้ลูกหมากินนะครับ
แล้วเมื่อกี้คุณเป็นอะไรครับ
อะไรล่ะมอมกระเด็นเลยน้ำมันกระเด็นนะดิ โหทุกคนดูดิ
มันร้อนจัดอะติดไอ้ช้อนเลย
โห ร้อนมากอะทุกคนดู
ใช่ครับ มันจะเป็นตึก
ความสูงอ่ะ
ตึก เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย
หนักนะมึงอ่ะ เป็นเอามาก
เบี้ยวแล้วครับเบี้ยวแล้วครับเบี้ยวแล้วครับมัวจะถ่ายหน้าผมเบี้ยวแล้วครับ
อ้าว อ้าว
ตอนไหนเราก็จะทำ
ผมถ่ายกันตั้งแต่หกโมงเช้าครับ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วครับ
ครับ คิดเอานะครับ
ยังได้แค่นี้อยู่เลยครับ
ก็คือตั้งแต่ไอ้ นั่นน่ะตะวันขึ้นน่ะจนตะวันดับอีกรอบอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูเฮลิคอปเตอร์ของเราต่อครับโอเคครับโอ้โห
เอา
เรียบร้อย
ไป
ฐาน ฐานเรา
ฐานเราตกไปหนึ่งอันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ความสูงก็น่าจะตึกเวิร์เทดนะครับผม
โวเทจเป็นไงครับ
ก็ไม่รู้ดิเคยดูใน
<laughs>
ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะทุกคน
ปีนึงแล้วยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
กว่าจะได้ขนาดเนี้ย มือผมอะปวดแขนหมดเลยเนี่ย ปวดแขนหมดเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์สูงกว่าหลายๆช่องครับผม
นี่ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้ว
ครับผม ชั้นที่ห้า อ๋อหกเหรอ
เออ ตอนนี้ถ้าเข้ากับตึกหกชั้นแล้วทุกคน
ครับผมตึกมด
<laughs> ตึกมด
<laughs> ครับผ่านมาสองอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จเลย
โหมันทำนานขนาดนั้นเลยวะ
ใช่เพราะเราเป็นอะไรไงนักศิลป์มืออาชีพ
อ๋อ
เราโมแต่ตักไก่หกชั้น
นี่เราอยู่ที่เดิม โหแล้วแก๊สถังนี้แม่งโคตรประหยัดอะเปิดตั้งสองอาทิตย์แล้วยังไม่หมด
ครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนครับผมเนี่ย
เออสั่งซื้อได้ที่ร้านเรานะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า
โอเค ชื่อร้านอะไรครับมีไหม
ชื่อร้าน PP ครับ PP แก๊สหุงต้มครับ ผมไปงบเอาแก๊สมาจากอ่าวไทยนะ
และอ่าวเยอรมันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าอ่าวนั้นมันไม่มีแก๊สแล้ว
และอ่าวเฮ้ย
อาร์มตอนนี้มันสูงมากแล้วเขา
กี่ชั้นแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชั้นแล้วถ้าชั้นที่สิบน่าจะทะลุ
นะไหม น่าจะหักอ่ะทุกคน ผมดูแล้วนะ
เราต้องบันทึก Guinness World ไว้นะครับผม
ใช่ ในที่สุด
ความสำเร็จที่เราภาคเพียรมาตั้งแต่หกโมง
จนถึงตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
น่าทุ่มหนึ่งก็ตีนะชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ก็ ได้แล้วนี่ครับ
ครับ
มาม่าลอยฟ้า เก้าสิบเก้าชาย
เก้าเช้า <laughs> เอาใหม่เอาใหม่คัด
มาม่าลอยฟ้า เก้าสิบเก้า ชั้นนะครับ เย้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะทำกันได้
ใช่ความพยายามของเราอยู่ที่ไหนความสำเร็จเราก็จะอยู่ที่นั่นครับ
<laughs> ใครผมขอท้าเลยมีใครทำสูงกว่าช่องนี้
ใช่ครับขอท้าครับช่องดังๆเลย
เออ
เอาช่องอะไรครับ
เอาเอาง่ายๆคือช่องพวกเขารู้จักเราหรือเปล่า ไม่ท้าเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมีคนดูส่งไปถึงไง
เออ
ขอท้าช่อง
ถ้า ถ้าใครดูคลิปของพวกเรานะ
ครับผม
ไปบอกเลย
ขอท้าช่องพี่พี่โอฮาน่าครับผมแล้วก็ช่องเอ่อไม้เมนนี้นะครับผม
อืม
ช่องโค้ดนายครับผม
อืม
แล้วก็อีกหลายๆช่องครับใครที่ว่าคิดว่าทำได้สูงกว่าเก้าชั้นของพวกเราครับ
เออ มาเลย
มาเลยครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
ฝากทุกคนนะฝากไปบอกด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ดูอย่างเดียว
<laughs> ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พวกเราก็
ครับผม
พอสมควรแล้ว
ใช่
มืดแล้วด้วย
ใช่ก็
งูเงี้ยวเขี้ยวขออาจจะกัดเราได้
ใช่แล้วอีกอย่าง
ก็เดี๋ยว คลิปหน้ามาดูว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ
ครับอ่ะ
คลิปนี้
ก็ อาจจะเป็นคลิปสนุกสนุกคลิปหน้าอาจจะเป็นเกมหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนอาจจะไม่คาดถึงเฮ้ย
เออ แล้วก็มาคอยติดตามเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe พวกเราด้วย PP ตัวป่วนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมถ้าอยากรู้จักพวกผมอ่ะ
ครับ ครับ
มาเลย
มาเลยครับ
แน่จริงก็มา
คอลแลบได้นะ
<laughs> ไป
ไม่ว่าเปิดเร็วแค่ไหนก็แพ้ชิต้าไปชิต้าไว้ที่สุดไว้เจอกันใหม่โอ้ปราง
จากฉันเธอรู้ไหมฉันคิดเช่นไร เมื่อไม่มีเธอ